เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่อง เอ่อ เจ้ารถ ซี บี อาร์ นะครับ สองห้าศูนย์ นะครับ อาร์ อาร์ เอส พี นะครับ กับนะครับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นะครับ เป็นตัว สองพันยี่สิบสาม เหมือนกันนะครับ ว่าเรา เราจะเลือกรถคันไหนดีนะครับ ให้มันเหมาะกับเรานะครับ บางคนอาจจะมีสองช้อยอยู่นะครับ สำหรับค่าย Honda นะครับ ว่าเอาตัวไหนดีนะครับ คิดไม่ออกจริงนะครับ ลองฟังผมเผื่อจะได้อะไรบ้างนะครับ อ่ะ หนึ่งเลยผมมาเปรียบเทียบก่อน ข้อหนึ่งนะครับ ราคานะครับ ราคาเนี่ย เอ่อ สองห้าศูนย์เนี่ยจะแพงกว่านะครับ เป็นราคา สองหกเก้า นะครับ นะครับ สองหกเก้า ในขณะที่เจ้านี่มันเป็น เอ่อ ซี บี อาร์ ห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวผมดูราคาก่อนนะ เอ่อ ราคาเป็น สองหนึ่งเก้า กับ แปดร้อย นะครับ อันนี้คือราคานะครับ ใครไหวตัวไหน เลือกตัวนั้นนะครับ สอง นะครับ สองเลย ซี ซี ครับ ซี ซี บอกอยู่เลยแล้ว บอกอยู่แล้วตามรุ่นรถนะครับ คันนี้ได้แค่ สองร้อยห้าสิบ คันนี้ได้ ห้าร้อย นะครับ ต่างกันยังไง ที่จอดรถครับ นะครับ ห้าร้อย ได้ที่จอดรถดีกว่านะครับ เห็นไหมครับ คือเรา เราซื้อแพงกว่าก็จริงนะครับ สองร้อยห้าสิบ เนี่ย แต่ว่าที่จอดเราจะไม่ได้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือ สองข้อไปแล้วนะครับ เราพอจะแยกความคุ้มค่าได้หรือยังนะครับ ที่จอดรถ สอง เรื่องราคานะครับ สาม นะครับ ออปชั่น นะครับ ออปชั่น ก็คือ ออปชั่น ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่ะ เดี๋ยวผมเขียนก่อน ออปชั่น นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อืม traction control นะครับ หรือว่าจะเป็น อืม slip นะครับ slipper clutch นะครับ slipper clutch นะครับ ก็คือการล้อล็อกนะครับ การล้อล็อกนะครับ อันนี้คือการ การล้อปัดนะครับ การลื่นนะครับ ก็คือถ้าล้อหน้ากับล้อหลังทำงานไม่พร้อมกันนะครับ ระบบก็จะทำการตัดกำลังนะครับ ให้มันพร้อมกันนะครับ แต่ถ้าเป็น slipper clutch คือเวลาเราลงเกียร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ รอบมันไม่ได้นะครับ ไอ้ตัวนี้ช่วยได้นะครับ ต่อมาก็ คันเร่งไฟฟ้านะครับ นะครับ คันเร่งไฟฟ้า แล้วก็ เอ่อ จะเป็นโหมดนะครับ โหมดการขับขี่ นะครับ โหมดการขับขี่ นะครับ แล้วก็ Quick Shifter นะครับ เอ่อ Quick Shift นี่เขาใช้ย่อว่าอะไรผมไม่แน่ใจ อ่ะ Quick Shift แล้วกัน นะครับ เป็น คิว เอส แล้วกัน เป็น ขึ้นนะครับ แล้วก็ลง นะ เออ นี่คือ ทีเด็ดของเขาเลยนะครับ เป็นทีเด็ดของเขาเลย อันเนี้ย นะครับ นะครับ อันเนี้ย ซี บี อาร์ ห้าร้อย มีแค่ เอ่อ Slipper Clutch นะครับ นะครับ มีแค่ Slipper Clutch Traction Control ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ Traction Control เนี่ย นะครับ อันนี้ ถ้าขาดตกบกพร่องยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เรื่อง เรื่อง เขาเรียกว่าอะไรอะ ออปชั่น อืม อันเนี้ย ผมให้ ซี บี อาร์ แล้วกัน ยังไงก็เยอะกว่านะครับ สี่ นะครับ ระบบเบรก นะครับ ระบบเบรก ทั้งคู่นะครับ มี เอ บี เอส แน่นอนนะครับ ทั้งคู่มี เอ บี เอส นะครับ มีแน่นอน นะครับ แล้วก็ อืม เป็นดิสทั้งคู่นะครับ เป็นดิส ทั้งคู่ แต่อันนี้จะเป็น เดี่ยวนะครับ อันนี้จะเป็นดิสคู่นะครับ ข้างหน้า นะครับ อ่า อันนี้ดิสเดี่ยวหลัง นะครับ ดิสเดี่ยวหลัง อันนี้เจ้ากัน มีเท่ากัน นะครับ เอ่อ เอ บี เอส นะครับ อ่า แล้วก็ขาจับนะครับ อันนี้ จับข้าง นะครับ อันนี้จับตรง เรื่อง เรื่องระบบเบรกเนี่ย ผมให้ ซี บี อาร์ ห้าร้อย นะครับ ชนะไปเลยนะครับ อ่ะ เอาไปว่าเดี๋ยวผมจะ เขียนไปก่อนแล้วค่อยมาสรุปทีหลังนะครับ อืม ต่อไปก็เป็นระบบโช้คอัพนะครับ ระบบโช้คนะครับ ผมว่าไม่ได้ไม่ได้ต่างกันนะครับ เป็นหัวกลับนะครับ นะครับ ข้างหลังเป็นโปลิง โปลิงทั้งคู่นะครับ เหมือนกันเลย อันนี้ผมให้เท่ากันนะครับ ให้ไม่ต่างกันนะครับ หก หกเนี่ย อืม หกเนี่ยจะมาที่พวกช่วงล่างนะครับ อ่ะ ผมให้เฟรมแล้วกัน เฟรม แล้วก็วัสดุนะครับ นะครับ อันเนี้ยการออกแบบนะครับ โครงก็ดีกว่านะครับ โครง อืม อ่ะ ผมให้คำว่าดีแล้วกัน โครงดีกว่านะครับ ไม่เอา อ่ะ ไม่เอาดีกว่า ใช้ ใช้ลูกศรแล้วกัน อ่ะ โครงดีกว่า อันนี้โครงแย่กว่านะครับ เอ่อ การรีดอากาศนะครับ ช่วงล่าง อ่ะ ช่วงล่าง ช่วงล่างนะครับ อันนี้ดีกว่า อันนี้แย่กว่านะครับ เอ่อ ต่อมาก็เป็นชุดแฟริ่ง อ่า ชุดแฟริ่ง อันนี้ก็ดีกว่านะครับ ชุดแฟริ่ง อันนี้แย่กว่านะครับ อืม คือสรุปอะ พวกวัสดุ พวกแฟริ่ง พวกงานประกอบนะครับ งานประกอบ อันนี้ก็ดีกว่านะครับ อันนี้คือรวมอยู่ในหมวดเดียวกันนะครับ ผมให้สองห้าศูนย์เนี่ย แดกขาดเลยนะครับ แดกขาดเลย อ่ะ เจ็ด นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ อันนี้ผมให้ต่ำกว่า อันนี้สูงกว่าเลยนะครับ เรื่องประหยัดน้ำมันนะ คิดไม่ยากเลย อันนี้รอบมันจัดนะครับ อันนี้รอบมันไม่จัด ยิ่งปั่นรอบเยอะ ยิ่งกินน้ำมันเยอะนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แปด อืม แปดก็ อืม ประมาณนี้แล้วกัน เอาเจ็ดข้อพอ อ่ะ ผมเอาเจ็ดข้อหลักๆก่อนนะครับ เรื่องราคาเนี่ยนะครับ ผมให้ ผมให้ห้าร้อยไป อ่ะ ผมให้ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยก็เป็นหนึ่งคะแนนนะครับ เรื่องที่จอดรถผมให้ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยไปสองคะแนนนะครับ เรื่องออปชั่นนะครับ ผมให้สองห้าศูนย์นะครับ เอาไปหนึ่งคะแนนนะครับ เรื่องระบบเบรกผมให้ห้าร้อยนะครับ อ่า เป็นสามคะแนนนะ ระบบเบรกยังไงผมว่าห้าร้อยก็แดกนะครับ เรื่อง เอ่อ ระบบโช้คนะครับ ผมให้ทั้งคู่นะครับ ก็เจ้ากันไปแล้วกัน อ่า นี่เป็นสอง นี้เป็นสี่นะครับ เรื่องวัสดุอะไรต่างๆนะครับ ผมให้ เอ่อ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ แล้วกัน เป็นสามคะแนน อ้อ ผมลืมนะครับ ราคานะครับ ราคาอะไร โอ้โห ลืมได้ไงเนี่ยนะครับ อันนี้แพงครับ อันนี้ถูก <laughs> จบเลย แพงกับถูกนะครับ มีลูกศรให้ด้วย <laughs> อันนี้ถูก <laughs> นะครับ เรื่องประหยัดน้ำมันต้องให้ห้าร้อยนะครับ เรื่องราคาอะไหล่ก็ต้องให้ห้าร้อยนะครับ ราคาต่างกันมากนะครับ อ่า สรุปแล้วอ่ะนะครับ อันเนี้ยได้สาม อันเนี้ยได้หกนะครับ คะแนนแบบต่างกันครึ่งๆนะครับ แต่ผมว่าเพื่อนๆคงจะยังเลือกยากนะ อันนี้ผมให้ดูก่อนเลยว่า หนึ่ง เลือกราคานะครับ สอง ซี ซี คือที่จอดรถนะครับ สาม ออปชั่นต่างๆนะครับ สี่ ระบบเบรกนะครับ ห้า โช้คนะครับ หก วัสดุ เจ็ด ราคา เอ่อ เชื้อเพลิงนะครับ การใช้งานเชื้อเพลิง แปด ราคาอะไหล่นะครับ ก็ประมาณนี้นะ แต่หลายๆคนอาจจะแบบ ก็ยังเลือกไม่ได้นะ นะครับ เอางี้ผมจะบอกว่า ถ้า ถ้าคุณนะครับ ชอบดีไซน์นะครับ คือชอบดีไซน์ สองห้าศูนย์ นะครับ ดีไซน์นะครับ สองห้าศูนย์ คุณเลือก สองห้าศูนย์ เลยครับ สอง นะครับ ถ้าคุณขับรถในสนามนะครับ หรือว่าชอบ รอบสูงสูงนะครับ สองห้าศูนย์ ครับ สาม ช่วงล่างแน่นๆนะครับ สองห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ อืม ดีไซน์ รอบสูงๆ ช่วงล่างแน่น อ่ะ นะครับ คุณเลือกนะครับ สองห้าศูนย์ นะครับ แต่ถ้าคุณเหตุผลที่คุณจะไม่เลือก สองห้าศูนย์ ก็คือ หนึ่ง ราคาอะไหล่นะครับ ราคาอะไหล่แพงนะครับ ไม่เลือกแล้วกันนะครับ ไม่เลือก <laughs> คือราคาอะไหล่แพงนะครับ สอง เที่ยวครับ เที่ยวต่างจังหวัดนะครับ คือรถ สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ เนี่ยนะครับ มันเป็นรถที่รอบจัดนะครับ เอ่อ รอบต้นน่ะนะครับ มันจะไม่มีพละกำลังอะไรเลย ถ้าเรานำไปขึ้นเขา ไปเที่ยวแบบภูทับเบิก ไปเที่ยวแบบ เอ่อ ดอยสุเทพ ไปเที่ยวแบบขึ้นดงขึ้นดอย ขึ้นภูเขาขึ้นอะไรนะครับ ไม่เหมาะ ไม่เหมาะเลยนะครับ ไม่มีความเหมาะอะไรเลย <laughs> จริงๆ ผมบอกจากใจเลย มันไม่ใช่รถแบบนั้นนะครับ ถามว่าไปได้ไหม มันไปได้นะครับ มันอยู่ที่คนขี่ แต่ว่ามันไม่เหมาะครับ ถ้าคุณเอา เอา ห้าร้อย ไป มันจะง่ายกว่านี้เยอะนะครับ นะครับ ง่ายกว่าเยอะเลย เนาะ แล้วก็คุณซีเรียสเรื่องที่จอดนะครับ คุณตัดทิ้งได้เลยนะครับ ที่จอดรถนะครับ ประมาณนี้ ผมให้คุณเลือกง่ายๆเลยนะครับ เหตุผลที่คุณจะเลือก และเหตุผลที่คุณจะไม่เลือก ถ้า ถ้าคุณรับตรงนี้ไม่ได้นะครับ คุณ คุณไม่ต้องเลือกไปเลยนะครับ แต่ถ้าคุณรับตรงนี้ได้ แล้วคุณรับตรงนี้นะครับ คุณก็ซื้อได้เลย แต่ถ้าเป็น ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย ทำไมคุณถึงเลือก ห้าร้อย หนึ่ง นะครับ เออ จอดรถนะครับ นะครับ ที่จอดรถ สอง นะครับ ใช้งาน ทั่วไป นะครับ ออกทริป นะครับ คุณเลือกได้เลย ถ้าคุณแบบ อืม ใช้งานทั่วไปชีวิตประจำวันนะครับ ไปห้าง ไปทำงานนะครับ ไปออกทริปนะครับ ผมบอกได้เลยว่า ห้าร้อย ตอบโจทย์ นะครับ ราคา อะไหล่ถูกนะครับ ข้อดีเลยนะครับ ราคาอะไหล่ถูก นะครับ อืม นะครับ เหตุผลที่คุณจะไม่เลือกมันนะครับ ก็คือ คุณไม่ชอบ นะครับ คุณไม่ชอบดีไซน์มัน นะครับ คุณไม่ชอบดีไซน์ นะครับ สอง คุณต้องการ รถ รอบสูง นะครับ นะครับ อืม ผมช่วยคิดอยู่นะ ออปชั่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าถ้าคุณนะครับ ไม่ชอบดีไซน์ นะครับ หรืออยากได้รถรอบสูงนะครับ หรือว่าอยากได้ออปชันเยอะๆนะครับ ห้าร้อย ไม่ตอบโจทย์นะครับ ห้าร้อย ไม่ตอบโจทย์ นะครับ แต่ถ้าคุณ อยากได้ที่จอดรถดีๆนะครับ ใช้งานประหยัดน้ำมันใช้งานทั่วไปรอบมาในรอบต่ำนะครับ บิดเป็นมาบิดเป็นมานะครับ แล้วก็ความเร็วปลายก็ไม่ได้แย่นะครับ เพราะแรงม้ากับแรงบิดมันสูงกว่า สองห้าศูนย์ อยู่แล้วเท่าตัวนะครับ ออกทงออกทริปขึ้นเหนือล่องได้สบายนะครับ แบกของใส่ปงใส่ปี๊บใส่ถังใส่ตะกร้า แล้วแต่คุณ นะครับ ล้มมาอะไหล่ถูกนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าคุณเลือก สองห้าศูนย์ เนี่ยก็คือคุณอาจจะชอบดีไซน์มันนะครับ คุณอาจจะชอบรอบสูงๆ เหมือนกับการขับรถ circuit นะครับ ต้องลากรอบนะครับ เค้นเครื่องยนต์นะครับ ช่วงล่างแน่นๆ เข้าโค้งดีๆนะครับ ลู่ลมดีๆนะครับ วิ่งนิ่งๆนะครับ ก็ สองห้าศูนย์ นะครับ แต่ถ้าคุณรับไม่ได้ว่าอะไหล่มันแพงมากนะครับ เวลาล้มเนี่ย น้องๆตัวพันเหมือนกันนะครับ บางชิ้นนะ นะครับ เกือบจะเท่าตัวพันอยู่แล้วนะครับ ของแต่งก็ราคา ถูกกว่าตัวพันนิดหน่อยนะครับ เหมือนเราแต่งรถตัวพันเลยง่ายๆนะครับ คือมันอาจจะไม่เท่าหรอก แต่มันก็ไล่ๆกันนะครับ คือมัน มันแพงกว่าที่มันควรจะเป็นเยอะนะครับ ราคาอะไหล่นะครับ แล้วก็ ไปเที่ยวออกทริปต่างจังหวัดต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ไม่ work นะครับ มันไม่ work จริงๆนะครับ มันไม่ใช่รถ ออกแบบมาเพื่อสิ่งนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องที่จอดนะครับ รถซื้อมาเกือบ สามแสน นะครับ ที่จอดเลยถ้วยมาก ไปจอดรวมรวมกับเวฟประมาณนั้นนะครับ รับได้ก็รับ รับไม่ได้ก็ไปห้าร้อยนะครับ แต่ผมจะบอกว่าถ้าคุณไม่มีในหัวจริงๆเลย นะครับ คุณดูแค่อันเนี้ยนะครับ นะครับ นะครับ ดีไซน์กับ ราคาอะไหล่นะครับ เป็นหลัก ถ้าคุณ คุณรับเรื่องราคาอะไหล่ไม่ได้นะครับ คุณไปห้าร้อยเลย นะครับ แต่ถ้าคุณรับราคาอะไหล่ได้ ชอบดีไซน์ คุณเลือกสองห้าศูนย์ได้นะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้ worry เรื่องดีไซน์ทั้งคู่นะครับ ผมแนะนำห้าร้อยครับ จบ นะครับ ห้าร้อยคือจบ จบกว่าเพื่อนเลย นะครับ คุณแค่ไม่ได้สิ่งที่อยู่ตรงนี้ นะครับ กับ ระบบ ช่วงล่างตรงนี้ นะครับ นอกนั้นอ่ะ ผมว่าห้าร้อยดีกว่าเยอะนะครับ อืม นะครับ ถ้าคุณไม่ worry เรื่องดีไซน์นะครับ ทุกอย่างห้าร้อยดีกว่า เกือบ เกือบจะทั้งหมดนะครับ <laughs> เออ สองห้าศูนย์นี้คุณต้อง ใช้ใจเล่นนิดนึงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ยาวมากแล้วนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ